สวัสดีครับเพลงครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะพามาดูสเปคมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับเป็นมือถือจากค่าย Xiaomi นะครับที่ได้นำมาให้รับชมในคลิปนี้จะเป็น Xiaomi Mi 11 Lite ในรุ่นของ 4G นะครับสำหรับรุ่นนี้จะมีสเปคอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปรับชมกันในคลิปนะครับแต่ก่อนรับชมคลิปฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับ Xiaomi Mi 11 Lite นะครับก็เปิดตัวที่ประเทศไทยนะครับในเดือนเมษายน 2021 นะครับมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 6.55 นิ้วนะครับที่เปิดตัวมามี 2 รุ่นนะครับมีรุ่นของ 4G และรุ่นของ 5G แต่ที่เราได้นำมาให้รับชมก็จะเป็นรุ่นของ 4G นะครับทางด้านของหน้าจอมีขนาดอยู่ที่ 6.55 นิ้ว เป็น Punch Hole Display หรือจอที่มีรูสำหรับกล้องหน้าส่วนความละเอียดของหน้าจอนะครับอยู่ที่ 1080 x 2400 พิกเซลนะครับค่าความละเอียดอยู่ที่ 402 ppi ส่วนค่า refresh rate นะครับจะอยู่ที่ 90 Hz และยังรองรับ HDR10 อีกด้วย มาดูทางด้านของชิปกันบ้างนะครับสำหรับ Xiaomi รุ่นนี้ก็เลือกใช้เป็นทางด้านของชิปฝั่ง Qualcomm นะครับนั่นก็คือ Snapdragon 732G Octa-Core ความเร็วของชิปรุ่นนี้จะอยู่ที่ 2.3 GHz นะครับก็เปิดตัวเมื่อปี 2563 ชิปตัวนี้ยังเพิ่มทางด้านของฟีเจอร์ Elite Gaming มาให้ในชิปรุ่นนี้ด้วยเพื่อการเล่นเกมที่ดียิ่งขึ้น หรือว่าลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับส่วน GPU นะครับเลือกใช้เป็น Adreno 618 ในส่วนของระบบปฏิบัติการนะครับมาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน11 นะครับครอบทับมาด้วย MIUI 12 RAM นะครับมีให้เลือก 1 ความจุ 8 GB นะครับและ ROM มีให้เลือก 1 ความจุ 128 GB ส่วนกล้องหลังนะครับให้มาอยู่ที่ 3 เลนส์ด้วยกันนะครับเลนส์หลักความละเอียดจะอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลนะครับส่วนเลนส์ ultra wide ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลและเลนส์ macro ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าความละเอียดจะอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล ในเรื่องของการบันทึกวิดีโอจะบันทึกได้ในระดับ 4K 30 frame rate นะครับ ส่วนตัวสแกนลายนิ้วมือนะครับจะสแกนได้ข้างตัวเครื่องนะครับแล้วก็มีระบบในส่วนของการจดจำใบหน้าอีกด้วย ในส่วนของ Bluetooth นะครับมาพร้อมกับ Bluetooth เวอร์ชัน5.1 นะครับและรองรับ USB Type C 2.0 แต่ว่าทางด้านของ Xiaomi Mi 11 Lite นะครับจะตัดทางด้านรูหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตรออกไปนะครับส่วนแบตเตอรี่รองรับอยู่ที่ 4,250 มิลลิแอมป์และยังรองรับการชาร์จเร็ว 33 วัตต์นะครับส่วนสีที่มีมาให้เลือก 3 สี สีดำ สีชมพู และสีน้ำเงินในส่วนของราคานะครับก็เปิดตัวมาในราคาอยู่ที่ 8,999 บาทนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นสเปคคร่าวๆนะครับของรุ่น Xiaomi Mi 11 Lite สำหรับ Xiaomi ในรุ่นนี้หากใครสนใจที่จะต้องการซื้อนะครับ ก็แนะนำหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ที่ศูนย์บริการที่วางจำหน่ายหรือร้านค้าที่วางจำหน่ายนะครับ เพื่อข้อมูลที่ถูกต้องและครบถ้วนนั่นเองสำหรับในคลิปนี้หากอธิบายรายละเอียดในส่วนของมือถืออื่นใดผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยสำหรับในคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณและสวัสดีครับ